สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Kungfu World โรงเตี๊ยมสายย่อนะครับ ชื่อเกมภาษาไทยเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยเกมเต้นหรือเปล่าวะโรงเตี๊ยมสายย่อจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นเกมเก็บเลเวลนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเปิดให้ทดสอบอยู่นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบตัว gameplay พร้อมๆกันนะครับในตัวเกมว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ test นะฮะคือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ test server เนี่ย01 ตรงนี้นะครับผมอ่ะกดเข้าไปเลยนี่ตัวเกมก็จะเป็นเกมวิ่ง quest นะครับเก็บเลเวลนะครับทั่วไปปกตินะฮะแต่ว่ามันก็จะมีระบบหลาย ๆอย่างนะครับที่มันจะแตกต่างจากเกมอื่นๆเหมือนกัน
ดาราทั่วผืนฟ้า วายุกล้าตัดอัศนี
นะครับผมนี่ฮะก็จะมีอาชีพนะครับทั้งหมด 4 สายอาชีพนะครับก็คือมีเทพทวนนะครับผมแบ่งเป็นชายหญิงได้นี่เห็นไหม
ร้อยศึกง้างทวนยาววายุขาวเด็ดดอกหลี
เสียงพากย์ก็เป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะครับต่อมาก็เป็นเทพกระบี่ครับผม
พระสุธาแห่งทั่วที่
นี่
พึ่งกระบี่เปิดฟ้าโปร่ง
ตัวผู้ชายด้วย
ก้าวข้ามภูผาใหญ่
นี่ครับเห็นไหม ภาพก็ถือว่าสวยน่าเล่นเลยนะครับผมถัดมาครับจะเป็นนักเวทครับผมนี่
กระบี่ไผ่ร้อยวิถี ภูผา
เย้
ดาราน้อยข้ามสวรรค์
โอเคฮะนี่ครับตัวผู้หญิงนะอันนี้
หอสูงหิมะขาว ดูดวงดาวสี่ราศี
นี่สวยเลยต่อไปครับสุดท้ายนะก็จะเป็นสายอาชีพที่แบบว่า
ลงแต่ทิศ
support อะไรอย่างนี้นะครับ
ถวยเทพไทยยังโอบอ้อม
หมอนั่นเอง นี่ ตัวผู้หญิงหน้าตาน่ารักดีว่ะเล่นอาชีพนี้ดีกว่า
ปราบมารด้วยปราชญาวิถี
อ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นอาชีพนี้แล้วกันครับ
ลงแต่ทิศพัดประหง่า
โอเค
ถวยเทพไทยยังโอบอ้อม
เราก็กด ขั้นถัดไปได้เลยนี่ไงแล้วก็มาแบบว่ามีแต่งทรงผมด้วยนี่เห็นไหมหน้าตาแบบ <laughs> หน้าตาน่ารักดีแปลกๆดีฮะแล้วก็แต่งผมนะใบหน้านะครับเราจะเอาใบหน้าประมาณไหนแล้วก็สามารถปรับแต่งใบหน้าได้นะครับแล้วก็ความกว้างอะไรอย่างนี้นะของใบหน้านะปรับแต่งได้นะครับผมฮึบฮึบโอเคประมาณนี้พวกคิ้วตาจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดหลายอย่างนะฮะแต่ว่าผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยละกันนะครับชุดสีขาวก็เอาชุดสีขาวแล้วกันนะครับตัวเกมนะจะมีพวกชุดแฟชั่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมใครที่ชอบเกมแบบแต่งตัวนู่นนี่นั่นเนี่ยเกมนี้นะครับตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะฮะเรียบร้อยตั้งชื่อแล้วกดไปเลยสร้างตัวละครนี่เมื่อกี้ผมแบบว่าปรับเปลี่ยนทรงผมไปพอเปลี่ยนชุดก็ทรงผมแบบว่าไปเป็นอย่างอื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาแล้วนี่ โอเค อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ เนี่ยเนื้อเรื่องมันนะครับ ตกลงมาจากที่สูงที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะ เหมือนตกลงมาจากสวรรค์น่ะ เอื้อยังไงต่อ ก็เป็นเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดข้ามไปแล้วกันนะฮะอันนี้
กดค้างและลากใต้ทิศทางจะสามารถเคลื่อนที่ตัวละครได้
ฟึบมาแล้วนี่ สอนการเคลื่อนที่ครับผม ฟึบ แล้วก็ต้องมีการสอนการต่อสู้เนาะนะสอนการ
ระวังพุ่มหญ้าเหรอ มีอะไรนะ
ใช้ skill นู่นนี่นั่นไปนะครับ
งูหรือเปล่า
พี่ใหญ่ข้าจะเกาะไม่ไหวแล้ว
ดูเสียงพากย์
ถ้าวันนี้จับยี่ช้างไม่ได้ก็ไม่ต้องกินข้าว
เสียงพากย์แม่งใช่มากอ่ะ จัดการครับพวกนี้ลุย นี่แน่ skill มามี skill อะไรใช้ให้หมดใช้ครับ
ปล่อย รุนแรงโจมตีศัตรู
นี่แน่ เรียบร้อย นี่นี่นี่เสร็จแล้วโอเคไปเลย ปุ่ม skill สามารถปล่อย skill โจมตีอ๋อ นี่แน่นี่แน่
ตีข้าจะตีไม่เคยโดน
โอ้โหกระโดดหลบกระโดดหลบได้ด้วย เสียงพากย์แม่ง
ตีไม่โดนเองโทษข้าเหรอ
นี่
เฮ้ยคิดจะจับข้าเหรอฝันไปเถอะไอ้หนู
นี่ดูเสียงพากย์ดิ <laughs> เหมือนดูหนังจีนน่ะนะฮะ
เฮ้ยสู้ก็ไม่ได้ตามก็ไม่ทันข้าคงเป็นตัวเอกปลอมแน่เลย ติ๊งตอง ของขวัญลึกลับที่ท่านสั่งส่งมาถึงแล้วกรุณารับ
โอเคกดข้ามแล้วกันครับ
โอ้เจ๋งไปเลยอุปกรณ์ของข้าวิบวับแสบลูกตาจริงๆ
นี่ ดูเสียงพากย์ซะก่อนเป็นไงบ้าง
ใส่กรอกและเจ้าชนะข้าได้
อ่ะข้ามไปแล้วกันฮะ จัดไป นี่แน่มันให้สู้มันให้สู้อ่ะใช้
ปล่อย รุนแรงโจมตีศัตรู
นี่แน่ มีอะไรให้ใช้ใช้ให้หมดเลย นี่
เป็นเสือจะไม่แฝงฤทธิ์จะมองข้าเป็นฮัลโลคิตตี้เห
โทนับ
กิว
รอ
ยังไม่เห็นระบบ auto นะครับนะตอนนี้นะฮะก็คาดว่าน่าจะมีอยู่แล้วล่ะนะครับ นี่แน่เรียบร้อย
เจ้าโตมาเตะ
อุ้ยอุ้ย มีตลกด้วยเว้ยเฮ้ย
ทำไมเจ้าถึงมีอาวุธส่วนข้าต้องใช้มือเปล่ารับใบมีดแล้วเนี่ย ขับหน่อยดีกว่าไหมว่าไง
ฮะสู้แบบไหนล่ะ
เหมือนดูการ์ตูนด้วยนะครับซึ่งก็
หรือจะยอมรับแล้วนะ
โอเคอ่ะผมว่าโอเคนะ อ่ะกดข้ามแล้วกันครับ <laughs> เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไงนะฮะ ภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอ่านง่ายนะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนอะไรพวกนี้
เร็วๆเตรียมให้พร้อม หัวหน้าเขตจะมาแล้วนะ
โอเค ทีนี้ก็ มาถึงหน้าหลักนะครับ ในส่วนของการบอกว่าเก็บเลเวลต่างๆนะฮะ ดูฮะ เห็นไหมมีแบบเต้นเติ้ลได้ด้วยนะเนี่ย เข้าท่าว่ะ ชุดแฟชั่นนะครับ มีเยอะมากนะฮะ ก็ลองดูได้นะครับ ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะฮะ ต้องลองเล่นดูเองนะครับ อาวุธต่างๆ ชุดต่างๆเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ
เจ้าวัยรุ่น
ตอนนี้ข้าอยู่ที่
โอเค กดรับ quest นะครับ ด้านขวา เอ้ย ด้านซ้ายบนนะฮะ ของจอเมื่อกี้ที่ผมกดรับไปนั่นแหละนะครับ กดข้ามไป
พวกเจ้าจะจับยื่น
นี่กดข้าม
หมอผู้นี้
โอเค เรียบร้อย
จอมยุทธน้อยเจ้าต้องฝังเข็มเพียงครั้งเดียว
นี่คุยไปเรื่อยฮะ มันก็จะมี cutscene นะครับ
ก็จะ
ข้ามมาเรื่อยๆนะ
ฮะ
ปึ๊บ โอเค อันนี้ไม่ใช่ ไปต่อครับผม
กดรูปตัวละครจะสามารถปลดหา skill
มาดูที่ตัวละครของเราฮะ แล้วก็ skill ครับ ก็จะเป็นการอัพ skill นั่นเองนะครับผม
ที่ต้องการอัพ
นี่ skill ที่เราใช้เมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ดูจากการ
ตามระดับเลเวลของเรานั่นเอง
ข้ารักษา ผีปอบ
ปึ๊บ ไปเลย ในการต่อสู้
ปล่อย skill รุนแรงโจมตีศัตรู
นี่แน่ โอเค เรียบร้อย ไป ลุย
ยอมแล้วยอม
ข้าก็ไม่อยาก
ขี้เกียจฟังพูดนะฮะ
ประตูฝั่งตะวัน
เย้ ภาพพวกในส่วนของ skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยก็
แวะมาชมมาดูก่อนได้จ้าของดีจากเมืองต่างๆ
ถือว่าสวยนะ
มีหมดเลยจ้า
นี่ต่อสู้ auto นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีเหมือนไลฟ์สดอะไรด้วยนี่ emotion นะครับ ใช้ได้
จอมยุทธน้อย แวะมาดูตรงนี้ก่อน ท่านจะไปโรงเตี๊ยม
ฮึบ อันนี้เป็นด่านรอบที่1ก็ว่าไปนะฮะ ฟุบฟับฟุบฟับ โอ้สกงสกีมีเยอะเลย
เจ้ากลับมา กลับมา กลับมานี่
เลเวล3แล้วด้วย นี่ กดข้ามไปนะฮะ
เฮ้เจ้าหนู
ปึ๊บ ทีนี้มันต่อสู้ auto ให้แล้ว แต่ว่า skill ยังคงกดใช้เองอยู่ จัดการมัน เรียบร้อย โอเค อ้าว ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังเหลืออีก1ตัวฮะ นี่แน่ โอเค เรียบร้อย
พระเอกแน่นอน
ฟุบฟับ ฟุบฟับ กดข้ามไปเลย ข้ามไปฮะ
ว้าว
มันก็เข้าท่าดีแหละนะครับ เล่นเกมไปแล้วก็ดูในส่วนของเนื้อเรื่องตัวเกมไปเหมือนแบบเราดูการ์ตูนไปด้วย
เป็นจอมยุทธน้อยเมื่อครู่
นะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างนี้นะฮะ
กรุณากดตรงส่วนที่แจ้งเตือนต่อเนื่องเพื่อเปิดผ้าออก
ใครที่อยากจะลองดูก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดผ้าครับ ฮึบเปิดผ้าเปิดผ้าฮึบโอ้ยน่ารักจังเลยฮึบ นี่เป็นไงเปิดผ้าแล้วโอ้โหยนโฉม ว้าว สวยสะพรึง
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs> โอเค
จอม
โอเคครับสวมใส่ชุดครับผมนี่เห็นไหม ชุดกลายเป็นสีอื่นแล้วด้วยนะฮะตอนนี้
โรงเตรียมนี่เงียบ
แบบสภาพตัวเกมแบบสิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้นึกถึงแบบโยกังเหมือนกันนะ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หิ้วหวีไป
เดี๋ยวโยกังภาคใหม่เดี๋ยวจะมีมาแน่ๆครับ ทางตัวค่ายเขากำลังทำตัวเกมอยู่นะฮะ
ยกให้เป็นหน้าที่
ซึ่งคาดว่าน่าจะโอเคกว่านี้จากที่มันเคยมีเปิดมาก่อนหน้านี้นะ ปลดล็อกได้ด้วยนะสกิลอะไรพวกนี้อ่ะปลดล็อกสิ เพิ่ม ปึ๊บ เย่เรียบร้อย โอ้ยกกล่อง ยกกล่องเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นโรงเตี๊ยมนะฮะ เหมือนโรงเตี๊ยมร้างอ่ะใยแมงมุมเต็มเลย ฟึบ โอเคเรียบร้อย
มาอีกแล้ว อย่านึกว่า
มันก็ไม่ร้างนี่หว่าโรงเตี๊ยมนะมีคนอยู่นะ
พอเธอะเจ้าก็มีความสามารถ
จะเป็นอะไรไปได้
แม่เจ้าโว้
เพิ่งจะได้
โอเค ทีนี้มันวาร์ปมาตรงนี้เลยครับผมมาเจอกับพวกกระต่ายอะไรเงี้ยนะฮะมาเก็บเลเวลนั่นเอง จัดการกับกระต่ายพวกนี้ skill ใช้เองแล้วเรียบร้อยฮะไป ชึบวาร์ปกลับมาครับผม เอฟเฟกต์สวยดีว่ะ
จอม
ฟึบทำความสะอาดอ๋อทำความสะอาดโต๊ะอะไรพวกนี้เนาะ นี่ นี่อ๋อ เมื่อกี้นี่มันเหมือนแบบไม่ไหวอ่ะนะครับก็เลยมาทำความสะอาดให้เขานี่เรียบร้อย
ในที่สุดก็เก็บกวาด
มีถือกีตาร์ด้วยอ่ะ ฟึบ โอเคไปเลย
เจ้า
เอ้าเด็กน้อยเมื่อกี้วิ่งมา โอเคฮะไปเลย
เจ้าหนูนี้ทำไม
ใช่แล้ว
นางได้รับ
ฟึบกดข้าม
ในกล่องสิน
กดข้ามอย่างรวดเร็วครับ เปิดหีบ มันคืออะไรในหีบนั้น
อาวุธพวกนี้
เย่ โอเคสวมใส่ของใหม่มาแล้วนี่ มุมกล้องจริงๆเราก็สามารถที่จะปรับหมุนเองก็ได้นะครับเนี่ยหมุนซ้ายขวาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูสัตว์ขี่มีหลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูในส่วนของการปรับ นะ กราฟิกต่างๆมีปรับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าปรับได้ไหม การตั้งค่าตรงนี้นะครับมาดูหน่อย ฮึบ โอเคโอเคฮะพวก คุณภาพของเกมอะไรพวกนี้นะครับก็ปรับแบบสูงสุดแล้วนะสำหรับผมนะครับแล้วก็มีในส่วนของการตั้งค่าบอทนะครับตั้งค่ายาต่างๆนู่นนี่นั่นไปนะครับผมโอเคไปต่อ ไม่แน่ใจว่าจะได้สัตว์ขี่เมื่อไหร่นะครับตอนนี้เลเวล7แล้วเดี๋ยวดูรูปแบบตัวเกมนี้สักหน่อยละกันนะฮะ
ที่แม่นางเซียงรี่พูด
มีระบบแต่งงานด้วยนะตัวเกมนี้นะครับผม
หา ข้าเห็นว่า
อันนี้เป็นแบบพวกโปรโมชั่นต่างๆนะฮะเราต้องเสียเงิน ปึ๊บโอ้ยกระโดดได้ด้วยนี่ห่อไปแล้วปาบ โอเค
กดปุ่มวิชาตัวเบาทำให้รู้สึกเหมือนบินอยู่เลยล่ะ
ฟึบไปเลยเพื่อน ถึงแล้วเรียบร้อย อันนี้คือ วิชาตัวเบา เป็นการสอนนะเป็นการสอนนะครับ เดี๋ยวไปเลย
ขี่ม้าว่องไววิ่ง
ฟึบ
สองทำไม
โอเคกดข้าม
เห็นเจ้าจริง
ไม่รู้ว่าจะได้สัตว์ขี่เมื่อไหร่นะอันนี้ จัดการกับเจ้าจิ้งจอกครับผม เลือดเยอะเหมือนกัน อีกนิดเดียว โอเคเรียบร้อยไปเลย
ไม่ใช่แล้ว
กดรูปตัวละครจะสามารถเปิดหน้าฟังก์ชันได้
หินตีบวก
กดแท็บตีบวก
มีในส่วนของการตีบวกเข้ามาแล้วครับสังเกตว่ายังมีในส่วนอื่นๆนะยังไม่ได้ปลดล็อกนะ
เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการตีกดปุ่มค้างเพื่อทำการตีบวก
นี่ครับตีบวกง่ายๆสบายๆโป้งปังโป้งปังอย่างนี้เลย นี่ ปึ๊บเห็นไหมบวก2แล้วเรียบร้อยฮะง่ายง่าย
ตอนนี้
เย่ เฮ้ยเหมือนตีแรงขึ้นอ่ะ โอเคเรียบร้อย
เทคนิคตี
เฮ้ยอาวุธเราเป็นสีนี้แล้วฮะ เหมือนแบบเราตีบวกแล้วมันกลายเป็นสีนี้เฉยเลย มีสีสันออกด้วยนะครับอาวุธ ฟึบฟึบ โอเค นี่มีดอกบัวมาคอยรับด้วยนะกระโดด ฟึบฟึบฟึบ เอฟเฟกต์สวยดีฮะ ข้าจะวาร์ปไปเลยไปไหนไปยังโลกครับ วาร์ปไปร้านอะไรเนี่ยร้าน18ลี้โอเค ลุยครับผม เลเวลก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะ เล่นมาสักพักยังเลเวล8อยู่นะครับคือบางเกมเนี่ยเล่นไปแป๊บเดียวเนี่ยเลเวลไปแบบ20-30แล้วก็มี เพราะว่าเกมนี้ก็ไปเรื่อยๆ ฟึบ นี่ครับร้าน18ลี้ เรามาถึงแล้วเรียบร้อย นี่คือเมืองใหม่ของเรา ฟึบ ไปรับ quest ต่อ โอเค
พวกมันชอบมา
ฟึบฟึบฟึบปั๊บฟึบปั๊บ
จอมยุทธน้อยลองแสดงวิชาตัวเบาเหาะขึ้นไปยังที่สูงตรงนั้นหน่อยสิ ข้างบนนั้นน่ะวิวสวยกว้างใหญ่มากเลย
วิวสวยเรื่องใหญ่มากเลย
และจะต้องพบร่องรอยของพวก
ที่นี่โคมไฟเยอะสว่าง
คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปครับไปอีก อ๋อลงมาล่างๆตรงนี้น่าจะเป็นพวกสัตว์ขี่ต่างๆแล้วล่ะนะครับว่า
ฟ้าเขิงซาน
เราจะเลือกอะไรยังไงนะครับ
จะได้ยินแล้วหรือยัง พูดกันมา7 วัน 7
คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
เออมี
เนี่ย ให้เราเลือกแล้วว่าเราจะเลือกเจ้านกน้อยหรือว่าจะเลือก Sheepdog นะครับเดี๋ยวผมเลือก Sheepdog ดีกว่า <laughs> เห็นคนขี่นกน้อยเยอะฮะ เราได้ Sheepdog มาแล้วเรียบร้อยนี่ทีนี้เวลาเราไปไหนนะเราก็จะขี่ Sheepdog ไปแล้ว
รีบขึ้นขี่พาหนะเพื่อสัมผัส
นี่ไง
กูรูเทคนิคขับ
Sheepdog ครับผม Sheepdog รอโหลดแป๊บหนึ่งฮะ มาแล้วนี่ ระบบอื่นๆในตัวเกมนะก็ต้องรอก่อนนะฮะรอมัน ปลดล็อกนะครับผม นี่เดี๋ยวดูหน้า Sheepdog หน่อยนี่ไง Sheepdog เท่เลยฮะเท่เลย เท่ทีเดียวเชียวนะครับอ่ะโอเคเอาประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะสำหรับตัวเกมนะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบแนะนำอะไรเยอะแยะนะครับก็มาแนะนำตัวเกมเท่านั้นแหละนะครับในส่วนระบบนะมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับลองเล่นไปเรื่อยๆนะตามระดับเลเวลนะครับผมโอเคสำหรับตัวเกมนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมีเกมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือของประเทศอื่นๆถ้ามันมีเปิดนะฮะผมจะนำมาแนะนำนะครับโอเคไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีทุกคนครับ